สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินกาแฟนางบีกันนะคะ วันนี้ตื่นสายนะคะ ก็ได้ทานข้าวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ จะฉีกให้ทุกคนดู น้องฉีกให้หน่อย น้องคะ ฉีกกาแฟหน่อย เอากรรไกรนั่นนะกรรไกรตัด เดี๋ยวเรามาเติมน้ำร้อน กันนะคะ นี่คือแก้วเปล่าๆ แล้วก็เติมน้ำร้อนไปนะคะ น้ำน้อยน้ำเยอะแล้วแต่ความชอบนะคะ กาแฟจะเป็นรสชาติของคาปูชิโน่นะคะ อันนี้คือตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผงมันจะเป็นแบบนี้นะ ส่องเข้าไปนะคะ มีสารสกัดจากส้มแขกด้วยนะคะทุกคนนะคะ ก็บางคนนะคะที่ 2-3 วันถ่ายทีนะคะ บอกได้เลยว่ากาแฟนางบีดีมากนะคะ อาจจะทำให้คุณนะคะ คลายปัญหาในการที่ไม่เข้าห้องน้ำนะคะ ดีมาก ดีมากเลยนะคะ ดีมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ปวดบิด ไม่ได้ปวดแบบว่าเข้าหลายๆรอบถึงขนาดนั้นนะคะ ใครที่สนใจกาแฟนางบีนะคะ 250 บาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ยอดสั่งถล่มทลายนะคะ ลูกค้าสั่งออเดอร์กันเยอะมากนะคะ เร็วๆนี้นะคะ แอบมาบอกเฉยๆนะคะ เร็วๆนี้อาจจะมีโปรโมชั่นโกโก้นะคะ สายโกโก้รอได้เลยนะคะ และอีกหนึ่งตัวนะคะ ใครที่เดินทางนะคะ ก็ ต้องทานส้มต้องทานกล่องดำทองนะคะ และใครที่รู้สึกว่าจัดมื้อหนักนะคะ ควรจะต้องมีส้มจ่อยไว้ติดบ้านนะคะ วันสองวันสามารถถ่าย สามารถดื่มได้ทีค่ะ พูดผิดนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะนะคะสำหรับใครที่วันไหนไปกินหมูกระทะกินอะไรหนักๆท้องอืดนะคะ ก็เป็นสารสกัดจาก ส้มนะคะ เรียกว่า B พัทนั่นเองนะคะ 390 บาทเองค่ะ บอกได้เลยว่าแค่กล่องเดียวก็ซื้อคุ้มแล้วค่ะนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมาทานทุกวันนะคะ 1 กล่องมี 10 ห่อนะคะ มี 10 ซองนะคะ นี่คือค่ะ นี่ก็เหลืออยู่ 3 ซองนะคะ B พัทนะคะ หรือส้มจ่อยที่เรียกแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ มาติดตามในทางช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณมากค่ะ